ช่วงนี้เนี่ยเราจะอาจจะเห็นข่าวว่ามีเด็กๆติดโควิดกันเยอะนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าอาการของเด็กเนี่ยจะไม่ได้รุนแรงเท่าผู้สูงอายุก็ตาม แต่ว่าเด็กอาจจะเป็นข้อต่อสำคัญที่นำเชื้อไปสู่ผู้สูงอายุในบ้านได้
ครับ
และที่สำคัญก็คือถ้าบ้านไหนมีคุณพ่อคุณแม่วัยหนุ่มสาวที่ออกไปทำงานนอกบ้านแล้วกลับมาในบ้านพอกลับมาในบ้านมาคลุกคลีตีโมงกับลูกเนี่ยนะคะ
อืม
โอกาสในการจะเอาเชื้อจากนอกบ้านมาสู่ลูกเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางอธิบดีกรมการแพทย์นะคะ คุณหมอสมศักดิ์อักขสินก็เลยแนะนำนะคะ กรณีของการป้องกันไม่ให้เด็กเล็กติดโควิดนะคะ เพราะถ้าหากว่าเด็กเล็กติดโควิด อันนี้น่าเห็นใจมาก เพราะถ้าหากว่าเด็กเล็กติดโควิดเนี่ยแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ติดวิธีการในการจะดูแลจะทำยังไงจะต้องส่งเด็กไปโรงพยาบาล
อืม
โรงพยาบาลสนาม แล้วพ่อแม่จะทำยังไงเนี่ยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอ่อวันเมื่อวานก่อนเห็นเห็นโพสต์หนึ่งของในโซเชียล มีน้องคนหนึ่งอ่ะ น่าจะประมาณสักอายุประมาณสักแปดเก้าขวบ ติดโควิด
ครับ
ไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
อา
แล้วโดนเพื่อนร่วมห้องไล่ออกมา ซึ่งเพื่อนร่วมห้องนี่คือผู้ใหญ่นะคะ
อ๋อ ครับ
แกก็เนี่ย <laughs> น้องคนนี้ค่ะก็มีคนที่อยู่ร่วมห้องเดียวกันเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างนอกห้องอ่ะ พอเอาเปิดออกไปดูเนี่ยน้องเขานั่งอยู่หน้าห้อง แล้วก็ถามว่าเกิดเรื่องก็บอกว่าคนในห้องไล่ออกมา
อ๋อ ทำไม?
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่มีเหตุผลว่าไล่ออกมาทำไมเนี่ยนะคะเขาก็เลยให้พาเข้าไปนอนในห้องด้วยกัน
เออ
ซึ่งตอนนี้เขาก็ช่วยดูแลพาน้องเข้านอนเลยแล้วก็ประสานคือพอแจ้งผ่านโซเชียลเนี่ยพ่อแม่ของน้องก็ก็ก็รับรู้แล้วว่าตอนนี้น้องก็มีคนช่วยดูแลตรงนี้อยู่เนี่ยนะคะคือเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีเด็กอายุประมาณเนี้ยติดเชื้อกันมาก คุณหมอสมศักดิ์เลยเตือนนะคะ บอกว่า เอ่อการระบาดที่ตอนนี้เราจะเห็นว่าเริ่มต้นจากคนในครอบครัวอย่างเช่น กินอาหารด้วยกัน
ครับ
กินข้าวสำรับเดียวกัน ใช้สิ่งของร่วมกันหรือว่าติดมาจากคนที่มาเยี่ยม โดยเป็นคนที่มาเยี่ยมก็มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยแล้วก็มากันโดยที่อาจจะไม่ทันได้คิดว่าอาจจะเอาเชื้อมาด้วยเนี่ยนะคะ และรวมถึงส่วนใหญ่ก็เริ่มจากคนวัยหนุ่มสาวที่เป็นคนทำงานติดเชื้อก่อน แล้วพอเข้ามาในบ้านเนี่ยก็นำไปติดพ่อแม่หรือว่าเด็กๆในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอแนะนำว่าถ้าเป็นคนที่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน กลับมาถึงบ้านปุ๊บอาบน้ำสระผมและเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้คือการแยกของใช้เลยนะคะ คืออย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องเอ่อที่มันไร้สาระหรือเป็นเรื่องที่สร้างภาระนะคะ แต่นี้มันจะช่วยป้องกันได้ แยกของใช้ส่วนตัวแยกพื้นที่จากคนในครอบครัว โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปีนะคะ ควรจะดูแลอย่างใกล้ชิด ห้ามพาออกไปในที่สาธารณะโดยเด็ดขาดค่ะ และควรจะให้เด็กเล่นในบ้าน เว้นระยะห่างทางสังคมและใกล้ชิดคนอื่นให้น้อยที่สุด รวมถึงคนที่ดูแลเด็กก็ไม่ควรจะออกไปนอกบ้านถ้าไม่จำเป็นเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะ
อย่าง อย่างกิจกรรมหนึ่งเนี่ยที่คุณหมอก็พยายามจะพูดนะ แต่บางบ้านก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ขนาดนั้นมั้ง การกินข้าวร่วมกันนะคุณนันทิยา
อืมอืมอืม
คือช่วงนี้เอาละเข้าใจอยู่ว่าเราก็เคยชินกับการทานอาหารร่วมกันเช่นมื้อเย็นอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะทุกคนกลับมาก็เป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวอบอุ่นดีแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
คือเราไม่รู้ว่าคนในบ้านแต่ละคนพี่น้องเราอะไรต่างพี่ป้าน้าอาเราเนี่ยอยู่ในบ้านก็คือเราเห็นแต่ออกนอกบ้านไป
เราไม่รู้นะ
เขาเขาอาจจะไม่มีอะไรแต่ไปเจอคนที่มีเชื้อ
ว่าเจอใคร ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไปคนที่ทำงานเป็นยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้ทุกคนล้วนมีความเสี่ยงต่อกันและกันหมดนะคุณนันทิยาก็เป็นคนที่มีความเสี่ยงกับผมก็เป็นคนที่มีความเสี่ยงกับคุณนันทิยาวันเขาก็แนะนำจริงๆเขาแนะนำแต่รอบที่แล้วแล้วว่าทานอาหารตักใครจานใครจานมัน
ใช่
นะมันจะมันจะง่ายกว่าเพราะบางทีนั่งกินข้าวกันเนี่ยอย่างผมกลับไปเพชรบุรีเนี่ยก็จะมีสองบ้านมารวมกันกินข้าวกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องต้องชั่วคราวก่อนยกเลิกก่อน
หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องเป็นช้อนกลางทุกทุกทุกจานเลยหรือถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยของใครของมันในจังหวะเวลานี้นะคะ
ช้อนช้อนกลางของใครของมัน อ่า คือประเด็นประเด็นก็คือว่าต่อให้ใช้ช้อนกลางเนี่ยแต่เวลานั่งนั่งรวมโต๊ะเนี่ย
แล้วมันต้อง
ต้องถอดหน้ากาก
มันต้องถอดหน้ากากแล้วก็ต้องอาจจะมีการคุยกัน
นะแบบกิน จะมานั่งกินข้าวกันก้มหน้าก้มตากินก็ไม่ได้นานๆเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เมื่อวานมีเคสหนึ่งคุณปรเมศคือเคสนี้มีสองประเด็น ประเด็นหนึ่งก็คือว่าเขา work from home
อืม
บริษัทให้ work from home แต่ปรากฏว่า work from home เนี่ยไปโผล่อยู่ห้างสรรพสินค้า ไปกินข้าวกับเพื่อน
อืม ครับ
ก็เพื่อนก็อยู่หลายบริษัทก็มากันกินข้าว สี่ห้า คน ปรากฏว่าติดโควิดค่ะ
อ๋อ
ติดโควิด คือพอติดโควิดปุ๊บเนี่ยบริษัทก็ไม่รับผิดชอบ เพราะว่าเขาบอกว่านี่คือการผิดกฎของบริษัท
เพราะเขาให้ work from home
พอเขาให้ work from home แต่คุณไปเดินห้างไปกินข้าวในห้าง
อ่า
และประเด็นที่สองก็คือพอติดโควิดปุ๊บเนี่ยเพื่อนที่มันนั่งกินข้าวด้วยกัน อาการหนักด้วยนะคะ
อ๋ออ่า
และเขาบอกว่าเขาเนี่ยดูแลตัวเองอย่างดีเลย แต่ว่าพอไปทานข้าวด้วยกัน
อืม
ในในในกลุ่มนี้นะคะ ก็ทำให้ติดโควิดได้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการกินข้าวเนี่ย
ฮะ
อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะที่คนอาจจะหลงลืมไปนะ
คืออย่าไปมองว่าเป็นการแสดงความรังแหมเธอรังเกียจฉันหรือนะอะไรมันไม่ใช่
บอกจะบอกบอกเลยว่า ใช่ บอกว่าตอนนี้ฉันรังเกียจเธอ
<laughs> คือกลัว คือต้องกลัวกันไว้ก่อนเพราะมันเป็นอะไรมาแล้วมันมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะ
ใช่ ค่ะ
มันเดือดร้อนยันหมอยันนักเทคนิคการแพทย์ที่เขาต้องมานั่งแปลผลไอ้ตรวจเชื้ออะไรของเราเนี่ยเห็นไหมเมื่อวานที่เรานำเสนอไปเนี่ยทุกคนจะเหน็ดเหนื่อยกันหมดเลย
เออ ค่ะ แล้วเดือดร้อนถึงคนในครอบครัวด้วยนะคะ
คนในครอบครัวทุกคนคุณก็ไปแพร่เชื้ออย่างอื่นคือวัตถุประสงค์การ work from home เนี่ยเพื่อลดการพบปะกันของผู้คน
ค่ะ
แต่ว่าหลายที่เป็นอย่างนี้นะหลายคนไม่ใช่หลายที่หลายคนเนี่ยที่ออฟฟิศให้เรา work from home
เออ
หวานฉันแหละ
สบายเลย
สบายเลยนะไป work ที่นู่นเลยไป work ที่ห้างเลยนะนะฮะ
<laughs> ค่ะเมื่อวานก่อน